ย้อนกลับไปในยุคสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในตอนนั้นประเทศอังกฤษได้เกิดคดีที่กลายเป็นข่าวใหญ่โด่งดังไปทั่วทั้งโลก ซึ่งมันเป็นคดีปล้นรถไฟขบวนหนึ่งที่บรรทุกเงินสดของธนาคารหลายๆสาขาเอาไว้ และการปล้นในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นโดยกลุ่มโจรมืออาชีพกว่า สิบ ชีวิต โดยใช้แผนการที่สุดแสนจะแยบยลราวกับหลุดมาจากภาพยนตร์เลยทีเดียว พวกเขาได้ใช้เวลาในการปล้นเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไปพร้อมกับเงินสดมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาท และนั่นก็นับว่าภารกิจปิดเมืองออกตามล่าของทางตำรวจได้เริ่มต้นขึ้นทันทีครับ The Money Heist of England ปิดคดีปล้นรถไฟกระฉ่อนโลก สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine ครับ ซึ่งหลังจากที่เล่าคดีแนว dark dark ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังติดต่อกันไปพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็จะขอแวะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวแนวปล้นสุดระทึกกันบ้างครับ เป็นคดีที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ แล้วก็เป็นคดีปล้นที่มีมูลค่าความเสียหายสูงสุดคดีหนึ่งเลยก็ว่าได้ มันได้โด่งดังนะครับ ถูกนำมาเล่าบอกต่อ เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ และยังถูกมานำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยครับซึ่งกลุ่มโจรเหล่านี้นะครับได้ใช้วิธีการปล้นสุดแยบยลโดยวิธีการใด และพวกเขาสามารถหลบหนีไปได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่จะมาร่วมกันไขคดีในวันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละหนึ่งครั้งด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หกสิบ ปีที่แล้วในค่ำคืนของวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในประเทศอังกฤษ รถไฟขบวนหนึ่งกำลังออกเดินทางจากสถานีกลาสโกว์เพื่อเดินทางไปยังสถานีปลายทางในลอนดอน โดยความพิเศษของรถไฟขบวนนี้ก็คือมันเป็นรถไฟของทางไปรษณีย์อังกฤษที่ใช้สำหรับขนส่งจดหมาย สินค้าพัสดุ รวมถึงเงินสดจากธนาคารอีกด้วยครับ แถมที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน มันเป็นช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลพอดีครับ ทำให้ในช่วงเวลานั้นประชาชนก็แห่มาใช้บริการฝากถอนเงินสดในธนาคารเป็นจำนวนมากกว่าปกติหลายเท่าตัวนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้ในวันนี้มีเงินสดจากธนาคารต่างๆมากมายมากระจุกรวมกันในตู้รถไฟขบวนนี้มากกว่า สองจุดห้า ล้านปอนด์ครับ ซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าเงินไทยบวกกับอัตราเงินเฟ้อจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ เงินเหล่านี้ก็จะมีมูลค่ามากกว่า สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ และโดยปกติแล้วนะครับ เรื่องการขนเงินของธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยไหนก็ตามนะครับ เรื่องของวันเวลาสถานที่สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นความลับครับที่จะมีเพียงแค่พนักงานผู้เกี่ยวข้องรับทราบกันเพียงเท่านั้นครับ แต่มันดันกลายเป็นว่าในตอนนั้นความลับเหล่านี้ได้รั่วไหลไปเข้าหูชายชาวอังกฤษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบรูซ เลโนส เขาเป็นนักวางแผนอันชาญฉลาด เก่งด้านการสะเดาะกุญแจ ปลดตู้เซฟมีชื่อเสียงในวงการโจรกรรมเป็นเบอร์ต้นๆในยุคสมัยนั้น และเขาคนนี้เองครับที่จะเป็นมันสมองผู้อยู่เบื้องหลังในการวางแผนปล้นบรรลือโลกในครั้งนี้ครับซึ่งหลังจากที่ตัวนายบรูซนะครับได้รับรู้ความลับชุดนี้มาเขาก็เริ่มคิดวางแผนที่จะจัดตั้งทีมปล้นเฉพาะกิจครั้งนี้ขึ้นมาทันทีครับเขาได้ไปชักชวนเพื่อนๆที่เขารู้จักนะครับจากหลากหลายวงการหลายอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างก่อสร้างพ่อค้าขายของในตลาดรวมไปถึงอดีตพนักงานขับรถไฟครับเพื่อจะมาประกอบกันให้เป็นทีมปล้นที่มีความแยบยลและก็สมบูรณ์แบบที่สุดตัดภาพกลับมาที่ขบวนรถไฟหลังจากที่ออกเดินทางจากสถานีต้นทางมาหลายชั่วโมงในช่วงเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีของวันถัดมาเมื่อเข้าสู่เขตบักกิงแฮมเชอร์เป็นจุดที่มืดเปลี่ยวอยู่ห่างไกลจากเขตชุมชนซึ่งตำแหน่งนี้เองครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแผนการปล้นตามที่นายบรูซได้วางเอาไว้ในตอนนั้นเขาได้สั่งให้สมาชิกในทีมคนหนึ่งที่เป็นช่างไฟไปสลับวงจรสัญญาณจราจรตามรางรถไฟเอาไว้เพื่อสลับให้จากสัญญาณไฟเขียวกลายเป็นสัญญาณไฟสีแดงแทนครับส่วนทางด้านพนักงานคนขับรถไฟเองนะครับเมื่อเห็นสัญญาณไฟแดงตัวเขาก็รู้สึกมึนงงเล็กน้อยเพราะจากแผนการเดินทางในวันนี้ก็ไม่ได้มีระบุเอาไว้ครับว่าต้องแวะจอดตรงจุดนี้แถมในตอนนั้นก็ไม่ได้มีนายสถานีคนไหนวิทยุมาแจ้งให้จอดรถฉุกเฉินเลยด้วยซ้ำแต่ในที่สุดนะครับเขาก็ตัดสินใจเบรกให้รถไฟจอดตามสัญญาณไฟแดงเพราะเข้าใจว่าทางข้างหน้าอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้มีคำสั่งจอดรถฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยครับแต่เมื่อรถไฟจอดสนิทลงก็กลับกลายเป็นว่ามีกลุ่มโจรใส่หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้ามิดชิดเกือบสิบคนวิ่งเข้ามาล้อมหน้ารถไฟเอาไว้และพยายามที่จะปีนขึ้นมาบนรถไฟทันทีทางด้านคนขับเองเมื่อเห็นดังนั้นด้วยสัญชาตญาณนะครับเขาก็พยายามที่จะติดเครื่องขับรถไฟหนีออกไปแต่เนื่องจากว่าโจรกลุ่มนี้นะครับได้ปีนขึ้นมาบนรถไฟอย่างรวดเร็วทุกทิศทางทำให้ท้ายที่สุดแล้วก็มีโจรคนหนึ่งสามารถบุกเข้าไปในห้องคนขับได้สำเร็จครับเขาได้ใช้ของแข็งฟาดไปที่หลังของคนขับจนสลบล้มลงไปนอนกับพื้นจนได้ครับโดยเดิมทีรถไฟขบวนนี้จะมีตู้ทั้งหมดสิบสองตู้ด้วยกันแต่กลุ่มโจรได้สืบทราบมาแล้วว่าตู้ที่มีเงินสดที่พวกเขาต้องการจะถูกเก็บเอาไว้ในตู้หมายเลข หนึ่งถึงสาม ตู้แรกเท่านั้นเมื่อสามารถเข้ายึดรถไฟได้แล้วสมาชิกกลุ่มโจรนะครับก็ปลดตู้รถไฟตั้งแต่หมายเลขสี่ที่ไม่มีเงินสดทิ้งไปเพื่อทำให้รถไฟมีขบวนที่สั้นลงแบกรับน้ำหนักที่น้อยลงเคลื่อนที่หลบหนีได้ไวขึ้นตามแผนการที่นายบรูซวางเอาไว้ซึ่งทุกอย่างทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับดูเหมือนว่าโจรกลุ่มนี้ได้ฝึกซ้อมเตรียมวางแผนในการลงมือครั้งนี้มาเป็นอย่างดีหลังจากนั้นโจรคนหนึ่งนะครับที่เป็นอดีตพนักงานคนขับรถไฟก็เข้ามายังห้องคนขับเพื่อจะเตรียมการขับรถไฟขบวนนี้หลบหนีไปครับแต่ดูเหมือนว่ารถไฟรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับระบบของมันช่างแตกต่างกับรถไฟในยุคสมัยที่เขาคนนี้เคยเป็นพนักงานอยู่อย่างสิ้นเชิงทำให้ตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะขับรถไฟหลบหนีออกไปตามแผนการที่วางเอาไว้ได้จนท้ายที่สุดนะครับกลุ่มโจรก็ต้องตัดสินใจไปปลุกคนขับรถไฟที่สลบอยู่ขึ้นมาและข่มขู่ให้เขาขับรถไฟหนีออกไปจากที่นี่ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเสียก่อนครับนอกจากนั้นแล้วกลุ่มโจรยังได้ตัดสายโทรศัพท์ทุบวิทยุสื่อสารของพนักงานรถไฟทิ้งไป ตัดการติดต่อทุกช่องทางครับเพื่อไม่ให้ใครสามารถแจ้งตำรวจได้เป็นการซื้อเวลาหลบหนีให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับหลังจากนั้นอีกไม่นานเมื่อรถไฟเคลื่อนที่มาถึงจุดนัดหมายก็มีกลุ่มโจรอีกชุดหนึ่งจอดรถเตรียมรอที่จะขนเงินอยู่เมื่อมาถึงนะครับสมาชิกทุกคนก็รีบเปิดตู้รถไฟช่วยกันยกกระสอบเงินสดที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกระสอบใส่รถของพวกเขาโดยใช้เวลาเพียงแค่ประมาณยี่สิบนาทีเท่านั้นครับก่อนที่กลุ่มโจรเหล่านี้จะขับรถหนีไปพร้อมกับเงินสดจำนวนมากมายมหาศาล หลังจากที่เกิดเหตุเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงต่อมาเท่านั้นครับข่าวการปล้นรถไฟในครั้งนี้ก็กลายเป็นที่ฮือฮาเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศอังกฤษเลยทีเดียวเพราะนี่ถือเป็นการปล้นรถไฟครั้งใหญ่ในรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีเลยแหละครับเมื่อตำรวจเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุก็พบกับตู้รถไฟที่ว่างเปล่าเหลือเพียงแค่พนักงานคนขับรถไฟที่นอนอยู่ในสภาพถูกมัดมือมัดเท้าและเอาเทปปิดปากเขาเอาไว้นอกจากนั้นแล้วเมื่อตำรวจสำรวจรอยยางรถยนต์ตามท้องถนนตรงบริเวณนั้นก็ดูเหมือนว่ากลุ่มโจรนะครับได้ใช้รถยนต์หลายๆคันขับกระจายไปทั่วทุกทิศทางครับเพื่อทำให้ยากต่อการสะกดรอยตามอีกด้วยครับและนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูงสุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อังกฤษเลยแหละครับแถมมันยังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือทางด้านการขนส่งและการเงินของประเทศเป็นอย่างมากอีกด้วยครับทำให้ทางตำรวจต้องตัดสินใจประกาศรางวัลนำจับเป็นจำนวนเงินที่สูงถึง หนึ่งหมื่น ปอนด์ทั้งๆที่ยังไม่เริ่มการสืบสวนเลยด้วยซ้ำและทางการก็ได้สั่งรวมเจ้าหน้าที่จากหลากหลายสถานีให้เริ่มตั้งด่านสกัดไปทั่วทั้งเมืองทันทีครับโดยตำรวจคาดการณ์กันว่าในตอนนี้กลุ่มโจรน่าจะหลบหนีไปได้ไกลเป็นรัศมีเพียงแค่สามสิบกิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุเท่านั้นตัดภาพสลับกลับมาที่กลุ่มโจรกันต่อครับในตอนนี้สมาชิกทุกคนได้ขนเงินมารวมตัวกันที่ฟาร์มปศุสัตว์แห่งหนึ่งที่พวกเขาใช้เป็นจุดนัดหมายซึ่งในตอนแรกนะครับนายบรูซได้วางแผนเอาไว้ว่าจะรีบแจกจ่ายเงินให้กับสมาชิกทุกคนและแยกย้ายกันหลบหนีไปแต่ในตอนนี้นายบรูซนะครับเขาได้เปิดวิทยุจูนคลื่นของทางตำรวจเอาไว้เขาจึงได้ทราบการเคลื่อนไหวของตำรวจครับว่าได้ตั้งด่านสกัดไปทั่วทั้งเมืองและพลิกแผ่นดินออกตามหาพวกเขาอยู่ดังนั้นการที่จะหลบหนีออกไปในตอนนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นักสมาชิกทุกคนนะครับจึงตัดสินใจที่จะกบดานใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มแห่งนี้กันต่อครับเพื่อรอให้สถานการณ์ข้างนอกเบาบางลงและจะหลบหนีกันอีกครั้งหนึ่งสี่วันต่อมาหลังจากนั้นก็มีชาวสวนที่อาศัยอยู่บริเวณฟาร์มของกลุ่มโจรได้โทรมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าพวกเขาพบเห็นกลุ่มชายหลายๆคนที่อาศัยอยู่ในฟาร์มดูมีพฤติกรรมแปลกๆและไม่น่าใช่คนในพื้นที่เมื่อทราบเบาะแสอันนี้นะครับทางตำรวจก็ไม่รอช้ารีบส่งตำรวจชุดหนึ่งไปปิดล้อมฟาร์มปศุสัตว์แห่งนั้นเอาไว้ทันทีครับซึ่งนำทีมโดยนายตำรวจทอมบัตเลอร์ตำรวจชื่อดังของประเทศอังกฤษที่เคยไขคดียากๆมาแล้วมากมายในยุคสมัยนั้น ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปนะครับก็ได้พบว่าประตูหลายๆบานภายในบ้านยังมีการติดตั้งกับดักเอาไว้อีกด้วยครับที่เมื่อใครเปิดเข้าไปก็จะมีวัตถุหล่นลงมาใส่มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าโจรกลุ่มนี้พวกเขาได้วางแผนทุกอย่างมาอย่างละเอียดรอบคอบจริงๆครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าตำรวจจะมาช้าเกินไปครับกลุ่มโจรทั้งหมดได้หลบหนีกระจายตัวกันออกไปไม่เหลือใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แม้แต่สักคนเดียวเลยแหละครับซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าโจรกลุ่มนี้ช่างฉลาดหลักแหลมวางแผนทุกอย่างมาอย่างรัดกุมทุกระเบียบนิ้วอย่างกันในหนังฮอลลีวูดที่พวกเราเห็นกันอยู่บ่อยๆเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ใครจะคิดล่ะครับว่าภายในบ้านหลังนี้กลุ่มโจรได้ทิ้งสิ่งของต่างๆมากมายเอาไว้เช่นอาหารกระป๋องที่กินแล้วผ้าห่มที่นอนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆซึ่งสิ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ทางทีมนิติเวชสามารถนำมันไปตรวจสอบได้ทั้งสิ้นครับและที่หนักที่สุดนะครับก็คือภายในบ้านหลังนั้นเจ้าหน้าที่ยังได้พบเจอกับกระดานเกมเศรษฐีที่กลุ่มโจรทุกคนได้ใช้ธนบัตรเงินสดที่ขโมยมาได้มาเล่นสนุกคลายเครียดกันระหว่างรอการหลบหนีซึ่งไอ้เจ้ากระดานเกมเศรษฐีอันนี้เองครับที่เป็นแหล่งรวบรวมรอยนิ้วมือชั้นดีของสมาชิกทุกคนในกลุ่มจนทำให้ทางตำรวจนะครับสามารถระบุจำนวนและตัวตนของสมาชิกโจรทั้งหมด สิบห้า คนได้ครบทุกคนในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นครับ เมื่อสามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วทางตำรวจก็ไม่รอช้าครับรีบกระจายกำลังออกไปทั่วทั้งเมืองเพื่อตามจับกลุ่มโจรเหล่านี้ในทันทีจนในที่สุดนะครับสามวันต่อมาก็มีตำรวจชุดหนึ่งไปพบกับรถยนต์ของหนึ่งในสมาชิกโจรถูกจอดทิ้งเอาไว้ข้างทางภายในรถคันนั้นมีเงินสดที่ปล้นมาได้ถูกทิ้งเอาไว้เป็นจำนวน สามหมื่น ปอนด์ซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าในยุคปัจจุบันนะครับก็จะมีค่าหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับนอกจากนั้นในป่าพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับตำรวจยังได้พบกับถุงเงินสดตกกระจายไปทั่วอีกมากมายเลยแหละครับซึ่งมันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าตอนนี้กลุ่มโจรกำลังวิ่งหนีกันอย่างหัวซุกหัวซนไม่สนใจเรื่องเงินเลยด้วยซ้ำเพราะตามท้องถนนในเมืองตามตู้โทรศัพท์กองขยะยังมีถุงเงินอีกมากมายครับที่ถูกทิ้งเอาไว้ซึ่งเมื่อตำรวจนะครับเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปบอกสื่อให้แพร่กระจายออกไปผู้คนภายในประเทศนะครับก็ต่างลุกฮือกันออกจากบ้านมาตามหาเงินสดที่กลุ่มโจรทิ้งเอาไว้ไปทั่วทั้งเมืองครับเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเล่นเกมล่าสมบัติกันเลยทีเดียวครับในช่วงเวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับหลังจากที่เกิดเหตุตำรวจก็สามารถจับกุมสมาชิกได้มากถึงแปดคนด้วยกันหลังจากนั้นตำรวจก็เอาตัวพวกเขาทั้งหมดมาไล่สอบปากคำเพื่อจะถามถึงเบาะแสของกลุ่มโจรที่ยังลอยนวลอยู่ทำให้ในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนก็สามารถจับโจรได้เพิ่มรวมเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นสิบสองคนด้วยกันครับโดยมีบางส่วนนะครับก็เลือกที่จะเข้ามามอบตัวกับทางตำรวจด้วยตัวเองเนื่องจากทนความกดดันไม่ไหว ซึ่งพวกเขาทั้งหมดเหล่านี้ก็จะต้องถูกปรับและจำคุกไล่ตั้งแต่ สาม ปี ไปจนถึง สามสิบ ปีครับตามแต่บทบาทและการมีส่วนร่วมในการปล้นครั้งนี้ทางตำรวจเองก็พยายามอัปเดตข่าวสารการจับโจรกลุ่มนี้ออกสื่อให้ประชาชนรับทราบอยู่เสมอครับเพื่อเป็นการประกาศชัยชนะและเป็นการกดดันให้กลุ่มโจรที่เหลืออยู่รู้สึกหวาดกลัวเผื่อว่าพวกเขาจะยอมมามอบตัวแต่โดยดีซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้กลุ่มโจรที่ยังลอยนวลอยู่ก็เหลืออีกเพียงแค่สามคนเท่านั้นครับและหนึ่งในนั้นก็คือนายบรูซเลโนหัวหน้าแก๊งคนที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดครับหลังจากนั้นอยู่มาวันหนึ่งก็มีคดีใหม่เกิดขึ้นครับซึ่งเป็นคดีของกลุ่มโจรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งปล้นรถไฟแต่อย่างใดโดยโจรกลุ่มนี้นะครับไปได้ยินข่าวลือมาว่านายบรูซหัวหน้าแก๊งรถไฟได้อาศัยกบดานอยู่ในบ้านหลังหนึ่งภายในเมืองครับเขาจึงเกิดปิ๊งไอเดียคิดขึ้นมาได้นะครับว่าถ้านายบรูซอาศัยกบดานอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆแสดงว่าภายในบ้านหลังนั้นก็ต้องมีเงินสดที่ปล้นมาได้จากรถไฟเก็บซ่อนเอาไว้มากมายมหาศาลแน่นอนครับโจรกลุ่มนี้จึงเริ่มลงมือปีนหลังคาหวังจะงัดแงะเข้าไปในบ้านเพื่อขโมยเงินสดแต่บังเอิญว่าโชคดีในตอนนั้นมีชาวบ้านพลเมืองดีแถวนั้นมาเห็นเข้าพวกเขาจึงช่วยกันแจ้งตำรวจช่วยกันตะโกนไล่จนกลุ่มโจรตกใจและวิ่งหนีไปหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็เดินทางมายังบ้านหลังนั้นเพื่อจะตรวจสอบความเรียบร้อยครับว่าคนในบ้านปลอดภัยไหมมีอะไรเสียหายหรือเปล่าเมื่อเคาะประตูเรียกอยู่สักพักใหญ่นะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนุ่งเสื้อผ้าน้อยชิ้นมาเปิดประตูพร้อมกับพูดจาด้วยน้ำเสียงอ่อนๆกะล่อนนะครับว่ามีอะไรหรือคะคุณตำรวจฉันกำลังสนุกอยู่กับผู้ชายพอดีเมื่อได้ฟังแบบนั้นตำรวจก็รู้สึกมึนงงเล็กน้อยครับแต่พวกเขาก็ต้องขอเข้าไปในบ้านเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยตามระเบียบการทำงานเมื่อเข้ามาถึงห้องนอนนะครับก็ได้พบกับชายผิวขาวคนหนึ่งไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้านอนอยู่บนเตียงโดยเอาผ้าห่มคลุมตัวเองเอาไว้ครับชายคนนั้นได้หันมายิ้มขยิบตาทำหน้ากระล่อนเขินๆนะครับให้กับทางตำรวจโดยที่เขาไม่ได้พูดจาอะไรออกมาสักคำหลังจากที่ตำรวจตรวจสอบดูทั่วทั้งบ้านแต่ไม่พบเจอความผิดปกติอะไรนะครับพวกเขาก็เดินทางกันออกมาและในระหว่างที่กำลังขับรถกลับไปยังสถานีตำรวจนายตำรวจคนนี้นะครับก็พยายามนึกอยู่ตลอดนะครับว่าเขาคุ้นๆหน้าชายคนที่นอนอยู่บนเตียงมากๆเลยแหละครับเพียงแต่ว่านึกไม่ออกครับว่าเคยเห็นหน้าชายคนนั้นที่ไหนแต่เมื่อเดินทางกลับมาถึงโรงพักและเห็นโปสเตอร์ประกาศจับหัวหน้าแก๊งบรูซเลโนตำรวจก็นึกขึ้นได้ทันทีครับว่าตนเองถูกหลอกเข้าให้แล้วครับเพราะชายคนที่นอนส่งยิ้มให้กับพวกเขาอยู่บนเตียงนั้นก็คือนายบรูซที่กำลังหลบหนีอยู่นั่นเองครับเพียงแค่ว่าในตอนนั้นเขาไม่ได้สวมใส่แว่นตาเหมือนกับรูปในโปสเตอร์ประกาศจับทำให้ตำรวจจำหน้าเขาไม่ได้แถมตอนที่เจอหน้าตำรวจนะครับเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทางแปลกๆหรือมีท่าทีจะหลบหนีอะไรเลยสักนิดเรียกได้ว่าเนียนสุดๆไปเลยแหละครับเมื่อเป็นแบบนั้นตำรวจจึงรีบสั่งรวมทีมกำลังพลเดินทางกลับไปยังบ้านหลังนั้นเพื่อบุกจับกุมตัวนายบรูซทันทีครับแต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไปเสียแล้วครับภายในบ้านหลังนั้นไม่มีใครอาศัยอยู่ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่านายบรูซได้หนีหายตัวเข้ากลีบเมฆไปอีกครั้งหนึ่งจนได้ครับต่อมาในเดือนมิถุนายนหรือเป็นเวลากว่าเจ็ดเดือนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นายบรูซนะครับก็ยังคงหลบหนีลอยนวลอยู่ในสังคม และในตอนนี้เขาก็ได้ปลอมแปลงเอกสารพลางตัวเองขึ้นเครื่องบินหอบเงินสดไปใช้ชีวิตกับลูกๆและภรรยาของเขาที่หลากหลายประเทศแทบจะทั่วยุโรปอย่างสบายใจเฉิบเลยล่ะครับ แต่แล้วต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือเป็นเวลาเกือบๆสองปีแล้วล่ะครับที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในที่สุดตำรวจนะครับก็สามารถจับกุมโจรได้ถึง สิบสี่ คนด้วยกันครับเหลือเพียงแค่นายบรูซคนเดียวเท่านั้นที่ยังลอยนวลอยู่ซึ่งในขณะนั้นก็มีโจรสองคนในกลุ่มครับที่มีชื่อว่าชาลีวิลสันและลอนนี่บิ๊กส์หลังจากที่เขาทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในคุกเป็นเวลานานนับปีพวกเขาทั้งสองนะครับก็เริ่มคิดจะวางแผนแหกคุกออกมาทั้งๆที่คุกที่พวกเขาถูกคุมขังอยู่มันเป็นคุกที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุดด้วยซ้ำครับพวกเขาเริ่มจากการพยายามจดจำตารางเวลาในการเปลี่ยนเวรยามสอดส่องดูพฤติกรรมของผู้คุมพยายามศึกษาเส้นทางมุมอับของเรือนจำทุกซอกทุกมุมครับเพื่อรอจังหวะจะแหกคุกออกไปและในทุกๆวันทั้งสองคนนี้ก็จะพยายามลักเล็กขโมยน้อยเก็บรวบรวมสิ่งของต่างๆมาซ่อนเอาไว้ในห้องขังของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าในโรงซักผ้าหรือเศษไม้เครื่องมือช่างต่างๆจากโรงช่างเพื่อใช้สิ่งของทั้งหมดเหล่านี้นะครับมาประดิษฐ์เป็นบันไดเชือกใช้สำหรับแหกคุกในทุกๆคืนนะครับทั้งคู่จะเฝ้ารอจังหวะที่ผู้คุมเผลอใช้เลื่อยที่แอบขโมยมาเลื่อยซี่กรงหน้าต่างของห้องขังวันละนิดครับซึ่งพวกเขาทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นเวลานานนับเดือนและทุกครั้งที่ภรรยาของพวกเขามาเยี่ยมก็จะคอยพูดอัปเดตสถานการณ์แผนการให้ฟังกันอยู่เสมอครับว่าความคืบหน้ามันไปถึงไหนแล้วและจะออกไปจากที่นี่กันวันไหนจนเมื่อมาถึงวันที่ทุกอย่างเหมาะเจาะนะครับทั้งคู่ก็แอบหนีออกมาจากห้องขังใช้บันไดเชือกพาดกำแพงเรือนจำและปีนออกไปครับโดยให้ภรรยาของเขานะครับขับรถมารับตรงจุดที่ตกลงกันเอาไว้หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปตามวิถีชีวิตของตัวเองนายชาลีนะครับได้หลบหนีไปยังประเทศแคนาดาแต่หลังจากที่เขาไปใช้ชีวิตอย่างอิสระได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้นก็มีชาวบ้านจดจำใบหน้าเขาได้และติดต่อแจ้งเรื่องมายังทางตำรวจจนท้ายที่สุดแล้วนะครับตำรวจของประเทศอังกฤษก็บินข้ามฟ้าไปยังแคนาดาและจับกุมตัวนายชาลีกลับมาเข้าคุกรับโทษตามเดิมจนได้ครับส่วนทางด้านนายลอนนี่ที่หลบหนีออกมาอีกคนหนึ่งนะครับเขาก็ย้ายประเทศไปเรื่อยๆไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนอกจากนั้นเขายังไปศัลยกรรมใบหน้าบางส่วนของเขาเพื่อพรางตัวจากสายตาของตำรวจอีกด้วยครับเขาได้ปลอมแปลงเอกสารเปลี่ยนชื่อและใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆอยู่กับลูกภรรยาในบ้านไม่ค่อยออกมาพบปะผู้คนในสังคมเท่าไหร่นักแต่ท้ายที่สุดนะครับก็ดูเหมือนว่าเขาจะคอยโดนสะกดรอยตามจากตำรวจนอกเครื่องแบบมาแวะเวียนอยู่ที่บ้านเขาอยู่เสมอครับซึ่งเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันชักจะไม่ดีนะครับลอนนี่จึงตัดสินใจบินย้ายไปลงหลักปักฐานที่ประเทศบราซิลครับและที่นี่ก็ถือว่ามันเป็นสวรรค์สำหรับเขาเลยแหละครับเพราะประเทศบราซิลนะครับก็ไม่ได้มีกฎหมายในการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแต่อย่างใดทำให้เขาอาศัยช่องโหว่ตรงจุดนี้ขึ้นทะเบียนเป็นบุคคลลี้ภัยใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยในประเทศบราซิลครับโดยไม่ต้องเกรงกลัวต่อกฎหมายอย่างมีความสุขแถมผลงานการปล้นบรรลือโลกของเขามันก็ทำให้เขาโด่งดังมีชื่อเสียงถึงขั้นที่ว่ามีโอกาสเป็นดารารับเชิญไปแสดงถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงของศิลปินในประเทศบราซิลอีกด้วยซ้ำครับ ตัดภาพกลับมาทางด้านฝั่งนายบรูซหัวหน้าแก๊งกันบ้างนะครับต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือ ห้า ปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นายบรูซนะครับเขาก็ได้หลบหนีไปทั่วและเขาเองก็เริ่มจะหมดหนทางเพราะการใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆไม่สามารถออกไปสมัครงานหาเงินเหมือนกับคนทั่วไปได้จนท้ายที่สุดนะครับเงินที่เขาปล้นมาก็เริ่มที่จะหมดลงครับเขาจึงจำเป็นต้องตัดสินใจพาครอบครัวแอบบินหลบหนีกลับมายังประเทศอังกฤษครับเพราะเขาเชื่อว่าอย่างน้อยๆเมื่อกลับมาถึงประเทศบ้านเกิดนะครับเขายังมีเพื่อนฝูงมีพรรคพวกที่คอยสนับสนุนหางานทางด้านโจรกรรมให้เขาหาเงินมาเพื่อประทังชีวิตตัวเองได้บ้างครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับการเดินทางกลับมาของเขาในครั้งนี้ก็ไม่พลาดจากสายตาของเหล่าตำรวจในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นตำรวจและนักข่าวก็ยกทีมกันมาบุกเข้าจับกุมนายบรูซถึงบ้านที่ซ่อนตัวของเขาโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำครับและด้วยความผิดทั้งหมดที่เขากระทำลงไปในตอนนั้นศาลก็ได้ตัดสินให้เขาต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลาถึง ยี่สิบห้า ปีไปในทันทีครับการเวลาผ่านไปอย่างยาวนานจนกระทั่งในปี สองพันหนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็นเวลากว่า สามสิบหก ปีเข้าไปแล้วที่นายลอนนี่สมาชิกโจรเพียงแค่คนเดียวใช้ชีวิตอย่างอิสระมีความสุขอยู่ในประเทศบราซิลในขณะที่เพื่อนๆทุกคนที่เหลือได้ชดใช้กรรมอยู่ในเรือนจำจนพ้นโทษถูกปล่อยตัวออกมาจนหมดสิ้นแล้วครับหรือบางคนนะครับก็ถึงขั้นแก่ลาจากโลกนี้ไปแล้วด้วยซ้ำแต่ในตอนนี้นายลอนนี่เขาก็เป็นชายชราที่มีอายุมากถึง เจ็ดสิบสอง ปีเข้าไปแล้วสุขภาพของเขาก็ย่ำแย่ลงไปทุกวันครับตัวเขาเองก็เริ่มมีความคิดที่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษบ้านเกิดในช่วงบั้นปลายชีวิตครับและในที่สุดเขาก็เดินทางกลับมายังประเทศอังกฤษครับทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสพื้นดินเขาก็ได้รับการต้อนรับดูแลจากตำรวจเป็นอย่างดีครับโดยการจับกุมตัวเขาไปเข้าคุกเพื่อรับโทษต่อไปครับจนท้ายที่สุดแล้วในวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาลอนนี่ในวัย แปดสิบสี่ ปีก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบด้วยโรคประจำตัวครับถือเป็นการปิดตำนานแก๊งปล้นรถไฟบรรลือโลกแห่งประเทศอังกฤษที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และโด่งดังจนถูกนำมาสร้างเป็นหนังภาพยนตร์และยังเป็นตำนานเล่าสืบขานกันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับหากตรงส่วนไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าชอบคลิปของผมนะครับก็สามารถช่วยกันสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ได้ครับเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไปหรือใครคนไหนนะครับที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับก็สามารถช่วยกันกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้และส่งแรงใจแรงเชียร์กันเข้ามาได้เลยครับสุดท้ายนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ